สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Rainbow Friends เขาได้อัปเดต chapter ที่ 2 มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคนเย้ ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหตอนนี้มาแล้วครับผม chapter ที่ 2 นานนานมากครับผมที่เรารอคอยแต่ในที่สุดก็มาครับผมมาทุกคนนี่ดูตัวเกมดิเราออกจากตรงนี้เลยครับผมออกจากห้องทดลองนี้เลยว่ะ โอ้เดี๋ยวสำรวจก่อนนะในนี้มีอะไรในนี้ไม่มีอะไรครับผมเป็นเครื่องปกตินี่เราต้องเข้าวงแหวนครับผมไปกับเพื่อนครับผมมา วู้ฮู้ โอ้ยแต่เอ้าแล้ว chapter 1มันหายไปไหนอะคือมันหายอ้อหนู <laughs> อยู่ตรงนู้นครับผมไม่ได้ดูถ้าเราอยากไป chapter 1ก็ไปได้นะผมส่วนนี้ chapter 2ลอยคนเดียวครับผม อะไรอะ โอ้ โอ้นี่เราวิ่งในป่าเลยเหรอ chapter นี้เอาละครับผมทุกคนก็ไม่ได้ขึ้นรถเมล์แล้วนะผม ใครอะ เฮ้ยตะลุงกำลังตัดอะไรอยู่อะ <laughs> ตะลุงกำลังตัดลูกกรงครับผมทุกคน What ทำอะไร ออกมาทำอะไรในโลกข้างนอกโอ้โหแล้วอยากจะมามั้งพอดีนี่เพื่อนเล่าอยู่ครับผมพอดีเพื่อนเขย่าใหญ่เลยครับผม <laughs> เฮ้ monster คุณพูดว่า monster กันเหรอ <laughs> เอาตะลุงจะเชื่อไหมตะลุงจะเชื่อไหมเฮ้ยเพื่อนโหวต skip แล้วนะผมพี่ขอดูก่อนนะเขาบอกว่าจะส่งสัญญาณ SOS นะผมเพื่อขอความช่วยเหลือนะฮะอ่ะ แสง SOS เฮ้ย อะไรวะ ไอแสงเหมือนแบทแมนโชว์นั่นน่ะเหรอ เอาละครับผม เฮ้ย โอ้โห นี่มันตัวโอ้โหหัวหน้าการทดลองนี่หว่าไอ้เจ้าหัวกลม เอาละครับผมเจ้าบูกับเจ้ากินออกแต่ด่านแรกเลยครับผมทุกคนวู้ฮู้ โอ้โหสนุกกันแล้วครับผมตอนนี้เอาละผมได้เวลาสนุกกันแล้วอ้าว <laughs> มันบอกไปสนุกกันเลยใครสนุกกับเก โอเคครับผมทุกคนอันนี้พี่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะฮะโอ้แอบตู้ได้เหมือนเคยครับผมมา วู้ฮู้อันนี้พี่จะเล่นแบบไอ้นี่ก่อนนะแอบกล่องก่อนนะยังไม่รู้เรื่องเลยครับผมมันให้หาอะไรอะหัวเห็ดเหรอ เราต้องรีบไปหาก่อนครับผม เดี๋ยวเราค่อยเล่นแบบไม่แอบกล่องต่อ ฟุบปุ๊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 บเฮ้ยยังไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนเจอแล้วผมหัวเห็ด เดี๋ยวนะไปทางนี้โอ้ยเดี๋ยวมองสูงสูงเฮ้ยจะกินอยู่นั่น ไม่ใช่โอ้แมปมันสวยขึ้นเยอะเลยครับผมทุกคนดูดิ โอ้เป็นสนามเด็กเล่นครับผมมีเจ้าบูด้วยดูดิว้าว แล้วเราตอนนี้เรายังไม่ได้หัวเห็ดกับเขา <laughs> เฮ้ยพี่ว่าเราต้องเอาไปใส่วะแล้วเอาไปใส่ตรงไหนวะ เฮ้ยตัวเต็มเลย เฮ้ยเจ้ากีนมาเจ้ากีนมา เฮ้ยเจ้ากีนก็เดินเร็วขึ้นบ้าน่ะ ตอนนี้เราต้องเอาไปใส่แล้วใส่ที่ไหนวะ เฮ้ยตัวอะไรเอ้ย เอ้าอะไรวะยังไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหเพื่อนไปละ เฮ้ยเจ้าม่วงมาเพื่อน เพื่อนเจ้าม่วงมา เฮ้ยเพื่อนไปไงวะ <laughs> เอ้ยโอ้ โดนอีกแล้ว โอ้นี่ดูโดนเจ้าม่วงอีกแล้วเจ้าม่วงมันโอ้โห อะไรวะเพื่อนเฮ้ยทำไมรอบนี้เพื่อนมา4 คนเองอะ เฮ้ย งานหยาบแล้วก็โอ้โห เพื่อนมา4 คนอุ้ยแล้วใครจะช่วยหาวะเนี่ยโอ้ ยเอาละครับผมทุกคนต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่พี่ตุยว่าเจ้าม่วงไป2 รอบรอบนี้จะเป็นรอบที่พี่เอาจริงครับผมนี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ เอาละผมตะลุงเฮ้ยมาทำอะไรข้างโลกข้างนอกเพื่อนกำลังเล่าเนี่ยผมนั่งรถเมล์มาแล้วรถเมล์มันก็ชนกับโขดหิน <laughs> monster ไหนพูดถึง monster กันเหรอมาแล้วครับผมทุกคนเจ้าบูกับเจ้าเขียวมาแล้ว โอเค ออกสู่สนามครับผมเจ้าบูเจ้าเขียวในเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> โอเคครับผมทุกคนมาก่อนอื่นพี่ขอไปแก้มือกับเจ้าม่วงด้วยครับผมซึ่งมันทำพี่ไว้เจ็บแสบมากครับผม2 รอบเลยนะ2 รอบเลยนะกับเจ้าม่วงเนี่ย ตอนนี้ครับผมเราต้องเก็บเขาเรียกว่าดอกเห็ดครับผม <laughs> เรียกมันดอกเห็ดก็ได้นะไม่ต้องเรียกเป็น โคมไฟแสงเลยหรอกมันเรียกยากครับผม พี่ฮะจริงๆดอกเห็ดมันเรียกยากกว่าอีกนะ <laughs> ใช่ไหม ดอกเห็ดครับผมสปอตไลติ้ง โอ้โหแล้วมีเยอะมากครับผมตอนนี้ เอาละฮะเราเก็บได้เยอะเลย วู้ฮู้ ตอนนี้เรามากับเพื่อนนะผมซึ่งน้อยเนาะน้อยคนครับผมเราต้องเล่นให้ดีที่สุดนะฮะรอบนี้จะเป็นรอบที่พี่เล่นแบบจริงๆจังๆแล้วครับผม ครอบกล่องได้ครอบกล่องนะเอา item กลับไปก่อนครับผมโอ้โหแล้วมันดักตรงเนี้ยแล้วอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ มันต้องไม่ใส่ตรงไหนวะโอ้โห นานจัดนึกว่าค้าง โอ้โหนึกว่าเจ้าเขียวค้างตอนนี้พี่ได้10แล้วครับผมรอเพื่อนมาใส่เพิ่มครับผมโอเคอีก15อัน คนน้อยนะมันก็ต้องช่วยกันหานิดนึงครับผมต้องรีบหานิดนึงนะเพื่อน ฉันได้ไป10แล้วนะ ฟุบทางนี้ครับผมดอกเห็ดอยู่ข้างบน ตอนนี้เจ้าบูไม่รู้อยู่ตรงไหนครับผมเราแวะเข้าปราสาทเจ้าบูก่อนเลยแล้วกัน มันจะมีไหมเนี่ย โอเค โอเคงั้นนี่ก็เป็นบัลลังก์ของเจ้าบูสินะโอ้โห ปุ๊บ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 ทางนี้ เรายังไม่ได้ไปครับผม โหช่องมันทะลุกันเยอะว่ะ อันนั้นเรายังห้ามก็ไปอยู่ เดี๋ยวนะแล้วเจ้าบูอยู่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่อยากถามหาแกหรอกนะ แต่เพื่อนฉันหายไปไหนกันหมด <laughs> แวบทางนี้ครับผม โอเค เฮ้ยตกใจ <laughs> ตกใจนึกว่าเจ้าบู เรียบครับผมโอเคขาดอีก6เท่านั้นวู้ พี่ว่านะมันต้องมีอยู่กับไอ้เจ้าเนี่ยเจ้าม่วงเนี่ย ไหนพี่ขอไปจัดเจ้าม่วงดิ ฉันตุยเพราะเองมา2แล้วนะ มันต้องทำไงวะ คือมันเร็วเกินไปอ่ะ ตรงเจ้าม่วงอ่ะ หรือพี่ต้องไปเหยียบโขดหิน ได้ไหม เฮ้ยมือมาแล้ว เอ้ยโอ้โหได้ครับผม มันข่วนไม่โดนนะฮะเอ้ยเอาแล้วข่วนค้างด้วย อ้าว จบแล้วทุกคน มันไม่ไปไหนเลยอะเอ้า เฮ้ยบักเหรอ <laughs> โอ้โห มาบักอะไรกับตูตรงนี้ เฮ้ยไปแล้ว โอ้เดี๋ยวนะ มันเกินไปมันเกินไปโอ้โหมันกินเพื่อนเราไปแล้วครับผม ถ้าเพื่อนเราไม่มาคือมันไม่ออกจากบั๊กเลยครับผมเมื่อกี้อ่ะ โอ้แล้วเพื่อนคิดว่าครอบกล่องแล้วจะรอดนะผมจากเจ้าม่วงไม่รอดครับผมโอ้โหเพื่อน เมื่อกี้เราขอโทษเลยนะนายคือฮีโร่นายคือคนที่ช่วยเหลือเรา โอ้โห แล้วคือมาบั๊กเฉยเลยเว้ยเจ้าม่วงอ่ะ เกินไปว่ะเกินไปโอ้โห เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ เพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว อย่าบอกเพื่อนตุยไปหมดแล้วนะ อย่าบอกเพื่อนตุยไปหมดแล้วนะแล้วยิ่งมากันน้อยคนอยู่นะเพื่อนเสียไป เรียบร้อยครับผม โอ้โหมีคนครอบกล่องรอเราอยู่ด้วยเมื่อกี้ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้เราฉายแสง SOS ช่วยเหลือแล้วครับผม โอเค แล้วสีมันคือเป็นหน้าเจ้าบูเลยนะสวยจัดครับผม อันนี้เราเอ้ยเฮ้ยมันเหลือ2คนเหรอ ถามจริง <laughs> เดี๋ยวไอ้เพื่อนคนนี้มันแอบอยู่ในกล่องนานเลยนี่หว่าถ้าพี่ร้อยคนนี้มาช่วยนี่น่าจะ ไม่มาครับผมน่าจะไม่มานะฮะ เอาละแล้ว2คนจะเอาตัวรอดไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย เมื่อกี้เห็นลุกขึ้นมาพูดนะผมจะกล่องโอ้โหเพื่อนเอ๋ย งานหยาบแล้วครับผม โอ้โหแล้วตอนนี้เจ้า yellow มาแล้วด้วยครับผม สีเหลือง สองคนคือถ้าพี่รู้วิธีรับมือกับเจ้าม่วงอ่ะมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเว้ยจริงๆโอ้โห เอาละครับผมโอ้โหทุกคนตอนนี้เหลือ2จริงๆครับผม โอ้ยเจ้าแจ็คช่วยจะด้วยนะเจ้าแจ็คโอ้โหเอาละครับผม เราต้องจัดการโอ้โหแล้วมันมีเจ้าสีเหลืองมาด้วยนะ คือถ้าเรารู้เส้นทางหรือเรารู้วิธีเล่นเราก็สามารถแก้ทางเจ้าม่วงได้ครับผมเมื่อกี้อ่ะ พี่ก็สามารถจัดการเจ้าม่วงได้แต่ประเด็นคือมันไม่รู้ไง ตอนแรกมันไม่รู้ครับผมตอนนี้รู้แล้วว่าเจ้าม่วงทำยังไงครับผม เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนระวังไอ้เจ้าเหลืองไว้ด้วยนะเจ้า yellow อ่ะ ถ้าเจ้า yellow เจอเรานี่หนาวเลยนะ มันเจอแล้วไม่ใช่มันไม่เจอมันเจอแล้ว แอบได้ไหมตรงเนี้ย แอบได้ไหมหรือต้องครอบกล่องด้วย <laughs> เฮ้ยมาว่ะมาครบองค์ประกอบเลยครับผม โอ้โห มาครบ จะไปทำอะไรให้เนี่ย เจ้า green เจ้า blue เจ้า yellow เฮ้ย เจ้า yellow มันไม่ยอมไปไหนอะ เอาละครับผม ตอนนี้มันโยกไปทางซ้ายกันหมดไปแล้วครับผมไปแล้วตอนนี้ ระวัง ระวังนิดนึงนะ ระวังเจ้าเหลืองนิดนึงนะ ตอนนี้เพื่อนยังเก็บไม่ได้ใช่ไหมนะ โอ้โหแล้วเราต้องมองมุมสูงด้วยนะครับผม ใช่ไหม เจ้าเหลืองมันบินได้ไง ถ้ามันมาต้องทำไงครอบกล่องเหรอ หรือแอบช่อง นี่ไงโอ้โหพลาดมาได้ไงครับผม โอเคตอนนี้เราได้8แล้วครับผม นี่ไง นั่นละเป็นกำลังใจว่าให้เพื่อนว่าเราหาอยู่ครับผมเฮ้ยนี่ไงถังดับเพลิงเต็มเลย เจ้าเขียวลำวงอยู่นั่น แล้วเจ้าเหลืองอ่ะเจ้าเหลืองหาย อย่าไปเรียกมันปามี่เฮ้ยมันมาไอ้เจ้าม่วงมันมา เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน <laughs> เอาละครับผมจะโดนเจ้าม่วงกินอีกแล้วเราแก๊สไปส่งก่อนดีกว่าครับผม ตอนนี้พี่ก็จำทางไม่ได้นะ ก็เหมือนจะหลงหลงมัน <laughs> ก็เหมือนจะหลงหลงเหมือนกันนะ ตอนนี้ได้12แล้วครับผม เอาละฮะเหลืออีกแค่3ครับผม พี่ไม่ควรครอบกล่องวิ่งหรอกมันช้าเจ้าแจ็คไปหมอบไหนรู้สึกว่า15อันเนี่ยพี่จะคนเดียวเลยนะครับผมใช่ไหม คือเพื่อนไม่หาเลยอ่ะ โอ้ยเพื่อนอาจจะแอบอยู่หรือไม่ก็อาจจะตุยไปแล้วครับผม จังหวะนี้ เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วสินะ ได้สิ มา ชเวบ เฮ้ยโอ้โหเจ้าเหลืองเจ้าเหลือง <laughs> เจ้าเหลืองเกือบกิน อุ้ยใครๆก็เห็นโอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้วครับผมอยู่ไหนอยู่ไหนเครื่องยิงจรวด เอาละครับผม อ่ะโอ้ยเจอแล้วเยี่ยม โอ้โห ตูนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้โหเอ้า จริงด้วยครับผมเพื่อนออกแล้วว่าหรือไม่เพื่อนก็ตุยไปครับผมเหลือตูคนเดียวสินะ โอ้ chapter 2 chapter 2มาปุ๊บก็ต้องเล่นคนเดียวเลยเหรอเนี่ยโอ้ยเอาละครับผมตอนนี้ ทำไมมาอยู่บนที่สูง เดี๋ยวเพื่อน ทำไมขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะ โอ้ยตอนที่มันกระเด้งออกมาครับผมตอนที่ตัวนั้นกระเด้งมาทำให้ ตะลุงคนนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือเปล่าเอาละครับผม โอ้โหเราต้องช่วยชีวิตตาแก่คนนี้ครับผม โอ้โหติดโอ้โหไอ้เจ้าโฮปนี่ติด missile เฮ้ยติดไดนาไมต์เหรอ ใช่ไหม เอาละแจ็คไปแล้วครับผมเหลือพี่คนเดียวแล้วฮะโอ้โห ตู เก็บเนี่ยเหรอเพื่อน เก็บเนี่ยเหรอ เฮ้ยอย่าวิ่งดิ โอ้โหเอาละครับผมยากขึ้นกว่าเดิมตรงมันวิ่งเนี่ยแหละครับผม โอ้ยตูจะไปผ่านยังไงวะคนเดียวอย่าวิ่งอย่าวิ่งเพื่อนขอร้องแต่มันมีแค่10 อันนะมันมีแค่10 อันครับผมทุกคน พี่เอาตัวรอดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเจอพอดีเราเก็บแบบทีละเยอะๆไม่ได้เหรอ ต้องไปใส่ทีละอันเนี่ยเหรอ เฮ้ยนั่นไง นี่อย่าหนีเพื่อน ไอ้โอ้โหเก็บได้ทีละอันจริงๆด้วย โอ้โหแค่ถือก็หนักมือตูแล้วจีนะ เดี๋ยว โอ้โหมันอันใหญ่กว่าหัวเราอีกครับผม เพราะฉะนั้นแค่ถือก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม 4 <laughs> กลัวที่สุดก็คือเจ้าเหลืองครับผมเฮ้ยโอ้โหอยู่ในนี้ เอาละครับผมนี่ไง yes โอเค เหลืออีกเราต้องไปปราสาทเจ้าบูครับผมปราสาทเจ้าบูมีเยอะตรงนี้มีหนึ่ง ชูแวบ ไหลมารวมกันเลยได้ไหมเพื่อน ขอแบบไหลมารวมกันเลยได้ไหม ชูเวฟ โอเคปราสาทเจ้าบูไปทางไหนเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ชูเวฟอย่าวิ่งสิเว้ย <laughs> ขยันกิ้งด้วยนะ ฟึบทางนี้ครับผมคือถ้าเรามาเล่นคนเดียวอ่ะมันตึงจัดเลยครับผมแบบเนี้ยมันไม่มีเพื่อนช่วยเก็บไงไม่มีคนช่วยล่อด้วยปราสาทเจ้าบูมีอยู่ ฉันเห็นแกอยู่หน้านี่ไง โอ้โหเราอุตส่าห์ไปวิ่งเก็บมามันบั๊กหายไปเลยครับผมโอ้โหมันมาวิ่งอยู่นี่เองไอ้เจ้าสีเหลือง เก๋นะเก๋ด่วนจีเลยพี่จ๋าโอ้โหไอ้เจ้าเขียวอีก เจ้าเขียวมาโอ้โห แต่ละตัว อะไรกันนักหนาวะ มันเพิ่มแค่ตัวโอ้โหนี่ตัวสีส้มยังไม่ออกนะเนี่ยนี่แค่สีเหลืองมานะนี่แค่สีเหลืองมานะยังตึงจัดขนาดนี้ไปแล้วใช่ไหม เอ้า อะไรวะเอาอยู่ดีๆทำไมผ่านอ่ะ <laughs> เอาอยู่เฉยๆก็ผ่านเหรอ โอ้ แปลกจริง ไม่ใช่ดิไม่ผ่านดิเวลาหมดก่อนใช่ไหม หรือผ่าน เฮ้ยหรือมันผ่าน เอาละครับผมโอ้โหเราเก็บไม่ครบอ่ะ โอ้ยเราเหลือแค่3เองครับผมกำลังจะวิ่งไปไงคือมันต้องใช้เวลาไว้เพื่อนมันอยู่คนเดียวไงเราอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อนต้องเข้าใจเราหน่อย ผ่านปะวะ หรือจากจบคือโดนโอ้ย <laughs> เรากำลังถือไอ้ลูกนั้นอยู่เลยครับผมเอาละครับผมเฮ้ยผ่านเว้ยเฮ้ย โอ้โหผ่านแบบงงๆไม่เป็นไรครับผมก็เราต้องเล่นให้มันต่อได้เอาละครับผมเฮ้ย Orange roller coaster ฮะ roller coaster ไอ้ เฮ้ยนี่จะเล่นเป็นเครื่องเล่นเลยเหรอเนี่ย เอาว่าผมมันให้เข้าไปในตีรางสีส้มครับผม เป็นรางรถไฟอ่ะ ตัวอะไรเอ้ยโอ้โห โอ้โหสีฟ้า เฮ้ย โอ้ยไซแอนสีฟ้าครับผม โอ้โหเจ้าเหลืองตูก็จะแย่อยู่แล้วนะไอ้นั่นเฮ้ยคือเจ้าเหลืองมันเร็วมากครับผมเอาละผมก็ยังเหลือพี่ครับผม <laughs> เจ้าเหลืองคือเร็วมากครับผม แล้วเจอสีฟ้าโอ้ยโอ้โห เฮ้ย เปิดมาปุ๊บเกก็มาเลยเหรอ ถามจริง นี่เราต้องหาอะไรวะเนี่ยโอ้โหหาน้ำตาล9ถุง เฮ้ยดีไว้หารอบเดียวเลยครับผมไม่ต้องกลับไปกลับมาแบบไอ้เมื่อกี้มันยากเกินครับผมคือถ้ามันมีเพื่อนเยอะๆมันไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมก็แบกไปแบกมาไงแต่ถ้าไม่มีเพื่อนอ่ะมันก็โอ้โหต้องเอาไปเอามาทีละตัวมันเยอะเกินครับผมเกมมันเลยอารมณ์มารวยให้พี่ไหมเพราะว่าพี่อยู่คนเดียวด้วยครับผม ระวังเจ้าฟ้าด้วยไม่รู้ skill พิเศษเป็นอะไรอ่ะ ไอ้เจ้าตัวเหลืองก็บินเร็วใช่ไหมบินบนฟ้าได้ครับผม เจ้าสีฟ้าไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้ด้วย แต่ตอนนี้พี่ได้ยินไอ้เจ้าสีเขียวแล้ว ยืนรำวงอีกอะ ชูแวบ ขอไปปลอดภัยหน่อยได้ไหมเพื่อนขอไปปลอดภัยหน่อยเถอะ เพราะว่าจะเจอสีฟ้าได้ครับผมพี่ต้องขอไปปลอดภัยหน่อยนะครับผม ขอโทษจริงๆฮะไม่อยากแอบกล่องหรอก มันดูช้าไปหมดใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้เลยอะ <laughs> เจ้าเหลืองอยู่นี่ครับผม เจ้าฟ้าอยู่ไหนเฮ้ยโอ้โหดีเมื่อกี้พี่กำลังจะเปิดกล่องลุกวิ่งครับผม ดีนะยังไม่เปิดโอ้โหไม่งั้นเรียบร้อย เอาละครับผมเหลือแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะ ไปละไปละวิ่งละตอนนี้ เจ้าฟ้าอยู่นั่นไอ้เจ้าบูอยู่นั่น เจ้าฟ้าอยู่ไหน มาแล้วไงเจ้าฟ้ามาแล้วไง มาแล้วไงเจอหน้าแล้วไง เฮ้ย อะไร มันมีสัญญาณบอกด้วยครับผม ตู่ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย มันไม่ให้พี่ไปอ่ะเฮ้ยเจ้าฟ้าเหมือนมันมีสัญญาณบอกอ่ะขอให้พี่ได้ผ่านไปก่อนเถอะ ใครเห็นวะ ใครเห็นตัว ไอ้เจ้าเหลืองโอ้โหไอ้ดีก็ขยันเห็น <laughs> พี่ว่าต้องอยู่กับเจ้าม่วงหนึ่งถุง มาแล้ว โอ้โห เดินกันให้ควักเลยครับผมตอนนี้ ไอ้คนแอบจะไม่ไหวแล้วฮะ เอาละไปแล้วเฮ้ยหน้าตามันน่ารักดีว่ะเจ้าฟ้า <laughs> หน้าตามันน่ารักดีนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเอ้ยนั่นไงนม โอเคเจอนมแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบ <laughs> เจอนมแล้วครับผมเย้มา อุ้ยโอ้โห เพื่อนมาต้อนรับเลย <laughs> เจอปุ๊บเพื่อนมาต้อนรับเลย ถามจริงเดี๋ยวเจ้าบู เหมือนแกรู้ใจฉันน่ะ ว่าฉันอยู่เนี่ย แกตอบมาว่าแกรู้ใช่ไหม แกตอบมาเดี๋ยวนี้ว่าแกรู้ใช่ไหมว่าฉันอยู่ในนี้ <laughs> ทุกคนเอาละครับผมตัวเกมมันรู้ว่ะ แล้วทำไมไม่รู้ว่าข้าอยู่ในกล่องล่ะเฮ้ย แต่แกจะรู้เยอะขนาดนั้นน่ะ ฉันหานมได้เอ้ยไม่ใช่ฉันหาน้ำตาล sugar pack ได้9ถุงแล้วนะ ไอตัวสีฟ้ามันรู้ว่าเราอยู่ในกล่องครับผมอย่าไปขวางเลนมันฮะเพราะฉะนั้น เราจะไม่ไปเดินขวางเลนมัน ตรงไหนวะเราลืม นี่ไงเจอแล้วครับผม ที่ทำอาหาร yes โอ้โหทีเดียว9 อัน 9ถุงจบเลย มาแล้วครับผม อะไรอะหัวกิ้งกิ้ง โอ้มันกิ้งออกมากินของหวานครับผม เจ้าหัวนี่มันมีชีวิตจริงๆด้วยดีนะพี่ไม่เข้าไปใกล้ครับผมโอเคครับบอก let's go มา เหลือเราครับผม โอ้โหตึงจะจัดนะตึงจะจัดครับผม แล้วไงต่อเพื่อน ตาลุง <laughs> ตาลุงนายไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอจะให้เราโอ้เขาจะให้เราออกจากที่นี่หรือเปล่ามาเร็วเอาเร็ว ตาลุงบอกไปเถอะไปเถอะ อย่าบดได้บนไปเถอะ <laughs> เฮ้ยมันมีเจ้าส้มด้วยนะตาลุง แล้วผมจะไหวไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้าส้ม เฮ้ยนั่นไงครับผมโอ้ยเราจะได้เล่นไอ้นี่ว่ะโกคาร์ทว่า roller coaster รถไฟรางรถไฟแล้วลุงไม่มากับผมเหรอ ลุง มาด้วยกันเถอะไปคนเดียวมันเหงาเฮ้ยกด A กด D คืออะไรวะอ๋อกด A กด D ได้วะโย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  โอเคโอเค โอเคครับผมตะลุงไม่มาด้วยกันใช่ไหม maintenance ทางออกแล้วครับผม มา พร้อมคุณลุง bye bye นะคุณลุงเจอกันใหม่ขอบคุณมากนะที่ช่วยผม เฮ้ย เรียน to choose your path ให้เลือกเหรอให้เลือกทางเหรอ ตรงไปเจ้าส้ม ให้ขวาเนี่ยเหรอ ตรงไปเป็นทางของเจ้าส้มครับผมอย่าไปเลย โอ้มันจะให้นี่ไงมันให้มี AD นี่โอ้โหเราต้องเลือกทางให้ดีครับผมรถไม่แรงเลยว่ะ <laughs> พี่ฮะอย่าบ่นนะเดี๋ยวมันแรงเออว่ะอย่าบ่นเลยมันไม่แรงก็ดีแล้ว เอาครับผม เราต้องเรียนรู้ อยู่ที่เรียนรู้ครับผมนั่งมาคนเดียวเหงาเหงาหงอยหงอย เฮ้ย มันมีลูกอะไรอยู่ข้างหลังเราด้วย เฮ้ยเด็กๆเด็กๆมาด้วยครับผมทุกคน เอา อะไร หรือว่าตุยแล้วครับผม ฮะเจ้าส้มอยากกินเค้กแล้ว เฮ้อนึกว่ามันจะโผล่มาง่าบหัว <laughs> ตูละเสียวจริงๆมีอะไรข้างหลังไหมเนี่ย เฮ้ยเค้ก เรามาเล่นคนเดียวเป็นว้าเหวครับผมเฮ้ยเจ้าฟ้า เฮ้ยเจ้าฟ้าเจ้าฟ้ามาวู้ เอาเขาให้ follow ตามครับผม ไปทางไหนโอ้เลี้ยวมีเลี้ยวด้วยเฮ้ยเจ้าส้มโอ้โหหลบเจ้าส้มได้ครับผมเฮ้ยเนี่ยดูบอกเลยอย่าบอกว่ามันช้ามันเร็วมันเร็วแล้วมันไม่ช้าแล้วเพื่อนตอนเนี้ย เฮ้ยโอ้โหมีม้วนด้วยโอ้โหโคตรสนุกโคตรสนุกแต่โคตรลำบากดูเลย เบรกไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีลาวาด้วย เฮ้ยตามเจ้าเด็กนั่นไปเจ้าเด็กแกอย่าเพิ่งทิ้งฉันไป เอาละครับผมเจ้าเด็กนั่นจะพาไปทางปลอดภัยแล้วไปไหนแล้วเว้ยโอ้โห ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหสนุกเลยครับผม โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าเด็กน้อยแกพาฉันไปไหนเนี่ยหุยนี่มันทัวร์ครับผมนี่มันโอ้ยปราสาทของเจ้าบูเฮ้ยต้องเลี้ยวต้องเลี้ยวเจ้าบูอยู่ข้างหน้าเลี้ยวเลี้ยวโอ้โห หูยมีเจ้าบูเจ้าต้มมีหมดครับผม แต่เหมือนเจ้าต้มไม่ค่อยมีบทบาทปะหรือมันยังไม่มาทางไหนอะทางไหนอะเด็กๆเอ้ยเจ้าเหลืองมาเว้ยโอ้โหมันมาทุกตัวเลยมันมาทุกตัวเลยตูจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ตูจะมาตายตรงนี้ไม่ได้อุตส่าห์เล่นมาตั้งนานอุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน ขอบคุณเดี๋ยวโอ้ยเจ้าฟ้าอะไรของแก วู้ เราเข้ามาที่ถังขยะเอ้ย เอ้า อะไรอะเฮ้ยเจ้าฟ้ามา เดี๋ยวนะที่นี่มันที่ไหนโอ้โหให้ตัววิ่งแล้วไง ให้ตัววิ่งแล้วไงโอ้โห โอ้โห water line เด็กๆเด็กๆมันไปกับน้ำทำไมไม่เอาเราไปด้วยโอ้โห โอ้โหอะไรโอ้โหมีให้หมอบด้วยโอ้โหเจ้าฟ้าดิเกจะไล่งับฉันจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันให้ไปทางไหนวะ ถูกทางปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมีหุ่นยนต์เจ้าเขียวกับเจ้าบูด้วย ตัวที่พังเหรอ อะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเดินกลับไปแล้วครับผมโอ้เจ้าฟ้ามันตัวใหญ่นะเหมือนไดโนเสาร์เลยครับผมหัวเบ้ๆหัวเหมือนฉลามหัวค้อนอ่ะ เฮ้ยจบแล้วเหรอ โอเคครับผม chapter 2จบไปที่เรียบร้อยครับผม เย้โอ้โห เอ้า เจ้าบูหลับครับผม โอ้โห หลับคาพระราชวังเลยครับผม บัลลังก์ของเขาว่าเจ้าบูโอ้โหหลับเฉย ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วใช่ไหมจะหนีออกมาได้แล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> See you again goodbye โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้เย่ โอ้โห ต้องบอกว่า Rainbow Friends chapter ที่ 2 นี่ตึงจัดครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ไม่รู้ทางด้วยเนาะเรามาเล่นใหม่ครับผมก็อาจจะยังไม่ลงรอยเท่าไหร่อาจจะดูยากๆหน่อยครับผมแต่ถ้าเล่นบ่อยๆอาจจะ รู้แล้วมั้งวันนี้ก็เอาตัวรอดมาคนเดียวเลยครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าส้มถือว่าไม่มีบทบาทนะมันก็มาแค่แบบเป็นให้เราไปเล่นไอ้เจ้าอะไรรางรถไฟใช่ไหมนอกนั้นก็ไม่ได้แบบมาวิ่งไล่เราครับผมแค่ลำพังเจ้าเหลืองกับเจ้าฟ้าก็หนักเลยครับผมเจ้าฟ้าเนี่ยพี่ไม่รู้ skill ของมันนะแต่เห็นแอบกล่องแล้วมันมีคลื่นอะไรบอกนะครับผมส่วนเจ้าเหลืองเนี่ยเร็วจัดครับผมเร็วจัดเร็วจริงแถมบินได้ครับผมยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะผมใน Rainbow Friends Chapter ที่ 2 นะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม